ครับ วิธีการตั้งค่า inverter Lux Power นะครับ ขนานเป็นสามเฟสนะครับ เฟสละสองตัวนะครับ ครับ ก่อนจะตั้งค่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพา มาดูเรื่อง wiring ก่อนนะครับ ว่าต้อง wiring แบบไหนนะครับ แล้วค่อยตั้งค่านะครับผม อย่างแรกนะครับก็ ต่อไฟ เอ ซี in เข้านะครับ ไฟ เอ ซี in ต้องมีไฟเป็นสามเฟสนะครับ แล้วก็ต้องกำหนดนะครับ ว่าเราต้องเอาต้องการเอาตัวนี้เป็นเฟสไหนนะครับ อย่างอย่างที่ผมกำหนดไว้นะครับ ผมตั้งใจว่า จะเอาสองตัวนี้นะครับ เป็นเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็สองตัวนี้เป็นเฟสสองนะครับ แล้วก็สองตัวนี้เป็นเฟสสามนะครับ ก็จะเป็นเฟสละสองตัวนะครับ รวมกันได้สามสิบหกกิโลวัตต์สามเฟสนะครับผม ครับผมก็จะเอาไฟเฟสหนึ่งนะครับ วิ่งมาเลี้ยงที่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็ tap จาก ตัวที่หนึ่งนะครับ ไปตัวที่สองนะครับ เป็นเฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็เฟสสองนะครับ ก็เอาไฟสองเอาไฟเฟสสองเข้าที่ตัวนี้นะครับ ที่เราต้องการให้มันเป็นเฟสสองนะครับ แล้วก็ tap นะครับ ไปเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเฟสสองเหมือนกันนะครับ ก็ไฟเฟสสามนะครับ ก็มาเข้าที่ตัวที่เราต้องการให้เป็นเฟสสามนะครับ ก็ tap ไปที่เฟสสามอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน neutral นะครับ เราจะพ่วงกันทุกตัวนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ neutral นะครับ ของตัวที่หกนะครับ ครับ วิ่งมาหาตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้า มาหาตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นะครับ มาหาตัวที่สามแล้วตัวที่สามมาหาตัวที่สองนะครับ แล้วก็มาหาตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องสายสื่อสารนะครับ นี่ครับ ตัวเฟสหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ จะออกจากพอร์ตสื่อสารช่องที่ขวามือสุดนะครับ นี่ครับ ช่องซ้ายมือสุดของตัวที่สองนะครับ ครับ ก็จะออกไปเรื่อยนะครับสองนะครับ มาช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็สอง มาช่องหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวที่หกเลยนะครับผม จะสิ้นสุดที่ช่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องปรับ dip switch ของ inverter นะครับ นี่ครับ เราปรับ dip switch แค่ตัวที่หนึ่งกับตัวสุดท้ายนะครับผม ให้เอา dip switch ตรงนี้ขึ้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่หกนะครับผม ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดไฟแล้วก็ตั้งค่านะครับ